ทักษิณนี่ก็เห็นให้สัมภาษณ์ทำนองว่าจะเอานายกยิ่งลักษณ์กลับมานะครับกลับประเทศในปีหน้า นะแต่ว่าต้องกลับมาติดคุกนะเพราะศาลพิพากษาจำคุกแล้ว หรือจะเอาแบบพี่ชายกลับมาไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว นะครับนะมาปุ๊บว่าลดโทษปั๊บแล้วก็ไม่ต้องติดคุกเลยนอนโรงพยาบาลแล้วก็หลังจากนั้นหกเดือนก็ออกจากคุกมานะแล้วก็เสร็จแล้วก็อ้างว่าเลี้ยงหลานสุดท้ายก็กลับมาสู่การเมือง นะเป็นคนบริหารจัดการประเทศทุกวันนี้ก็ประเทศไทยก็อยู่ภายใต้ระบอบทักษิณ นะครับนะนะเพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์ถ้าจะกลับมาก็ต้องติดคุกก่อนเพราะศาลจำคุกแล้ว นะครับอันนั้นก็ฝากด้วยนะครับเข้ามาติดคุกบ้าง นะครับเราบอกว่าสองมาตรฐานสองมาตรฐานแต่ตัวเรากลับทำตัวคล้ายๆกับอภิสิทธิ์ชน นะครับเอ่อหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาก็คุณยิ่งลักษณ์ก็ควรต้องติดคุกก่อน นะเพราะมีคดีทุจริตมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอยู่ นะครับนะ นะครับส่วนกรณีคุณเศรษฐาก็ นะใครๆก็มองว่าแกไม่ได้มีอำนาจ หลังสงกรานต์นี้ก็ได้ข่าวว่าคุณทักษิณก็ได้มีการปรึกษาคนใกล้ชิดแล้วก็คงจะต้องมีการปรับครม.นะครับข่าวต่างๆที่ออกมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะ นะครับแล้วก็จงใจปล่อยข่าวออกมาด้วยนะครับนะไม่ใช่ข่าวลือธรรมดาเป็นข่าวจริงที่ว่าคุณทักษิณและทีมงานเนี่ย ก็จะมีการ ให้มีการ นะครับปรับครม.อย่างเช่นนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหมเนี่ยแนวโน้มก็จะหลุดตำแหน่ง นะครับหรือหมอชลน่านเนี้ย นะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขก็แนวโน้มก็จะหลุดจากตำแหน่งก็จะเอาคนใกล้ตัว นะครับคนใกล้ชิด นะคนใกล้ชิดของคุณทักษิณก็จะเข้ามามีอำนาจ นะเป็นการกระชับอำนาจ นะครับนะก็ข่าวลือนะเป็นเรื่องจริงครับที่ผมทราบมานะครับนะส่วนคุณเศรษฐาก็เป็นนายก ตามรัฐธรรมนูญนายกตามกฎหมายแต่อำนาจที่แท้จริงก็อยู่กับทักษิณแล้วก็คนใกล้ตัวเขา นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าทุกวันนี้เราก็ปกครองด้วยระบอบทักษิณ ก็มีตัวคุณทักษิณมีลูกสาวมีคนใกล้ใกล้ชิดเป็นคนบริหารจัดการประเทศเข้ามาและกดไลค์กดแชร์นะครับ นะฮะนะครับก็ หลายๆอย่างเราก็ดูกันต่อไปนะครับว่าประเทศเราจะเดินไปทางไหน นะตอนนี้กับประเทศเราก็เศรษฐกิจตกต่ำพัฒนาช้ากับช้ากว่าประเทศอื่นเขาเยอะ นะไม่ทันเวียดนามไม่ทันขมงเขมรจะแซงกันหมดแล้ว นะครับนะฟิลิปปินส์อะไรอะไรต่างๆไปไกลเราตกต่ำ นะครับเจ็ดเดือนที่ผ่านมารัฐบาลก็ยังไม่ได้สามารถที่จะ แก้ปัญหาเศรษฐกิจ ได้อย่างจริงจังนะครับนะฮะยังเลยฮะนโยบายที่หาเสียงไว้ที่เรียกนโยบายเรือธง แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เลือกเศรษฐาจะได้เป็นเศรษฐี นะครับ ประชาชนจะอยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะครับแล้วก็ปิดสวิตช์สว นะ ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนปริญญาตรี นะแก้ปัญหาหนี้ในระบบนอกระบบค้าขายดีการท่องเที่ยวจะดีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย นโยบายเรือธงต่างๆนะครับที่ได้มีการหาเสียงไว้เนี่ย นะครับก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย นะครับนะผมในฐานะเป็น อินฟลูเอนเซอร์ก็อยากจะนะครับเรียกร้องไปยังรัฐบาลเศรษฐาว่าสิ่งที่คุณหาเสียงไว้เนี่ย ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี่ก็ยังแจกไม่ได้นะครับ นะยังมีปัญหานะครับว่าจะไปเอาเงินที่ไหนมาแจก นะบางครั้งก็บอกจะกู้บางครั้งก็บอกจะยืม นะจะยืมจากธนาคารธกส หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านซึ่งสหภาพแรงงานของธนาคารธกส หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและ สหกรณ์เนี่ยเขาก็ยังหึ่มหึ่มอยู่นะ นะครับธนาคารเพื่อการเกษตรมีไว้สำหรับพี่น้องเกษตรกร นะครับเป็นธนาคารของเกษตรกรพูดง่าย แต่ปรากฏว่ารัฐบาลจะเอาเงินมาใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือไม่ นะฮะทำไปทำมาไปเอาเงินมาเดี๋ยวมันจะติดคุกติดตาราง และคณะกรรมการบริหารของธนาคารก็ต้องระวัง ระวังจะติดคุกติดตาราง นะครับนะอยู่ดีๆไปเอาเงินจากธกสมาแล้วจะมาแจกประชาชน มันมันจะใช่ วัตถุประสงค์ของการเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อตั้งแบงก์ธนาคารธกสเลย นะครับนะมันจะใช่หรือเปล่านะครับอันนี้พี่น้องว่ายังไงล่ะเงินสำหรับเกษตรกรไว้ซื้อปุ๋ย นะซื้อซื้อปุ๋ย ยาฆ่าหญ้าหญ้านะยาปราบศัตรูพืชซื้อผลผลิต นะใช้สำหรับช่วยเหลือเวลาเกษตรกร ลำบากนะครับใช้เป็นเงินหมุนเวียนต่างๆเนี่ย จะเอาไปลักษณะไปบิดเบือนแล้วก็เอามาแจกประชาชนผมว่าไม่น่าจะใช่นะ ทำไปทำมาเงินต่างๆที่อยู่กับตามแบงก์เฉพาะกิจหรือแบงก์รัฐบาลเนี่ยรัฐบาลเขาจะเอาเงินพวกนี้มาใช้ ผมว่ามันจะผิดวัตถุประสงค์ นะครับ เนี่ยพี่น้องว่ายังไงมันไม่ควรจะเอาเงินเกษตรกรซึ่งมันเขาเขาต้องมีไว้ นะครับในการสนับสนุนสินเชื่อให้กับเกษตรกร แต่รัฐบาล พรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณเนี่ย จะเอาเงินของเกษตรกรมาแจก นะส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะครับนะนะครับอันนี้ก็ฝากว่า ทางคุณทักษิณแล้วก็ลูกสาวเนี่ยก็คิดดีๆ นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มจะมีการเรียกร้องว่ามันทำได้หรือ เงินสำหรับธนาคารเพื่อการเกษตร นะแต่จะเอามาแจกประชาชน มันไม่น่าทำได้นะ นะครับนะไอ้ครั้นจะไปกู้เงินก็อ้างว่าบ้านเมืองวิกฤต มันก็ไม่วิกฤต นะครับนะเพราะฉะนั้นบ้านเมืองไม่ไม่วิกฤตไม่จำเป็นไม่เร่งด่วนไม่คุ้มค่า นะครับมันก็ไม่สามารถ ที่จะเอาเงิน นะครับกู้เก้ออะไรมาใช้ไม่ได้มันก็จะติดคุกติดตาราง ครั้นจะไปเอาเงินงบประมาณแผ่นดินปีละ หนึ่งจุดเจ็ดแสนล้านเนี่ย นะครับเอามาแจกประชาชนเนี่ยมันก็ทำให้งบประมาณที่จะต้องพัฒนาประเทศอย่างอื่นก็จะหมดไป นะงบประมาณหมดไปครับเอามาแจก การแจกเนี่ยประชาชนก็ชอบครับอยู่ดีๆมีคนเอาเงินมาให้คนละหมื่น แต่แต่ปัญหาคือมันจะเกิดความคุ้มค่าหรือไม่ สุดท้ายแล้วเงินทั้งหมด จะไปตกอยู่กับเจ้าสัวร้านสะดวกซื้อ นะร้านเบียร์ร้านเหล้าหรือกิจการของเจ้าสัวหรือไม่ โดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อนะครับกลายเป็นว่าเงินทั้งหมดห้าแสนล้านนี่ จะไปใช้จ่ายให้กับร้านสะดวกซื้อเจ้าสัวจะรวยขึ้น อีกห้าแสนล้านหรือเปล่านะครับนะทำไปทำมาก็จะกลายเป็นที่เขาเรียกว่า เตะหมูเข้าปากหมาอย่างนั้นหรือเปล่านะครับพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วย นะครับนะ นะฮะ ก็สวัสดีนะครับที่ทักทายกันมาจากออสเตรเลียอเมริกาเอ่ออะไรต่ออะไรต่างๆหลายประเทศนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปักกิ่งนะ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ นโยบายรัฐบาลซึ่ง หาหาเสียงอย่าง นะแต่ทำอีกอย่างหนึ่งมีคนถามว่าพี่เดชาจะลงสมัครสวไหมก็เออก็อาจจะลงไปเพื่อไปหาข้อมูลนะการ มันการเป็นสวสมัยนี้ยากครับ นะผู้สมัครต้องเลือกพวกเดียวกัน นะถ้าผมไม่มีพวกมีพ้องเลยเนี่ยครับมันก็ไม่สามารถจะได้เป็นสวมันยากครับ นะการสวนะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามจะลง นะเพื่อจะได้รู้ว่ามันมีการโกงยังไงจะได้มาบอกประชาชน นะครับนะระบบมันซับซ้อน นะครับนะ ก็เรื่องการบ้านการเมืองนะครับนะก็เอ่อเรื่อง ของคุณทักษิณเนี่ยครับตอนนี้ก็เป็นข่าวเป็นอะไรเยอะแยะมากมายลงพื้นที่ นะก็แสดงให้เห็นว่าตัวเองเป็นคนที่มีอำนาจอย่างแท้จริง